ความเคลื่อนไหวของผมไปกระตุกต่อมของรัฐบาลเพื่อไทยแต่ละคนเนี่ยดาหน้าออกมาพูดถึงการลงถนนกันใหญ่ตั้งแต่คุณภูมิธรรมเปรยแกมขู่ผมนะเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายแต่อย่าให้ผิดกฎหมายก็แล้วกันคุณภูมิธรรมนี่ความจำสั้นสมัยที่พวกเสื้อแดงคุณออกมาประท้วงประเทศชาติทั้งประเทศทั้งเผาบ้านเผาเมืองคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องวันนั้นเลยเหรอผมจะปฏิบัติตามกฎหมายมีหนำซ้ำคุณณัฐวุฒิใสเกื้อก็รีบออกมาบอกเป็นแค่การปลุกกระแสชาตินิยมได้ผลกับแค่คนส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่คุณชูศักดิ์สิรินินพูดบอกว่าขอพูดตรงๆเนื่องจากการเมืองไม่มีเสถียรภาพถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ประเทศฉุดรั้งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพึงระลึกขณะที่ประเทศอื่นก้าวหน้าไปมากคุณพายัพคุณภูมิธรรมและคุณชูศักดิ์ครับคุณณัฐวุฒิครับผมลุกขึ้นมาต่อต้านเจ้านายคุณทักษิณชินวัตรเพราะตอนนั้นพวกคุณเนี่ยใหญ่คับฟ้ามีอำนาจทางการเมืองเต็มที่คุมตำรวจคุมอัยการคุมศาลบางส่วนคุมข้าราชการหมดแล้วนายคุณก็ทำการทุจริตคอร์รัปชัน